ตา อยู่ในวัดแก้วกู่เนี่ยตา ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่ใช่ หนองคายใช่เขาชอบ เขายังเมื่อยขาอยู่ก็วันสองวันก่อนเขาบอกพักก่อนยังยังไม่ได้ไปวันนี้คนเยอะมาก ใช่วันหยุดคนเยอะเดี๋ยววันหลังไปวันนี้พามาแก้วกู่ก่อนเพราะว่ามันจะได้เดินต่ำๆพื้น หนองคาย ใช่ ใช่ ใช่สองที่แล้ว อย่างบ่อตา ซื้ออะไรไปกินที่บ้าน ที่หลังบ้าน เออหลังบ้าน ไปไป ไปข้างนอก ต้นนี้สวยนะเอา ใบมันเนาะเขาเรียกใบอะไรนะสะเก็ดเงินเหรอ
อืม แก้วไหม สะเก็ดเงินเหรอ
ไม่รู้ใบอะไรแต่เขาบอกว่าดีนะปู่
เอ่อ this พระนารายณ์เนาะ
อืม
พระนารายณ์ไหม
ใช่ไหม ใช่พันราย หลายๆเสียน ถ่ายไหม อืม